สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ติดโฟมิก้าครับผม ติดโฟมิก้าครับอันนั้นช่างสีครับ ช่างสีทำอะไรเนาะช่างสี เนี่ยติดโฟมิก้าครับผมนี่ครับลายไม้สวยเลยนะครับเตรียมตัวออกงานแล้วนะครับผม นี่นะครับงานเร่งเร่งงานด่วนๆอย่างนี้ครับเราชอบมีกันนะครับนี่ครับ นี่ก็แกะโฟมิก้านะครับ แกะแล้วติดใหม่นะครับ นะครับทำไมไม่เอาทินเนอร์มาลอกเลยล่ะพี่มิวทินเนอร์ทินเนอร์ ทินเนอร์มาลอกออกเลย อย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องทินเนอร์ต้องทินเนอร์อย่างเงี้ย ทินเนอร์มาลอกออกเลยติดใหม่เลยนะ นี่ครับผม นี่ติดใหม่ครับนี่ครับ นี่ติดเสร็จไปแล้วนะครับสวยงามไหมครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ นี่เป็นโฟมิก้าลายไม้ครับ ลายไม้ครับผมนี่ครับ งานของเราด่วนเลยครับตอนนี้ งานเร่งงานด่วนงานแล้วชอบมี ระวังตกระวังตกนะช่างสีระวังตกนะ อืม นี่ครับ เอาละครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นการวิ่งเราเตอร์นะเออวิ่งรถถังถังฝั่งธนนะครับ นี่ครับ ถังฝั่งธนนะครับ นี่ครับ สวยสวยสวยโอ้ยมันจะมายืนบังกล้องดิโอ้แล้ววะ ครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ ลากันเพียงเท่านี้ครับ